โอเคครับ ก็กลับมาพบกับอุบะอุบะนะครับ ที่เดิมที่เดียวที่เซิร์ฟ สามร้อยสี่ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสามพอดีผมอะดูอนิเมะ มาตั้งแต่ช่วงตั้งแต่ตื่นอะจนถึงตีสามแล้วก็เฮ้ยนึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวมันจะหมดรอบวันแล้วนี่นา เดี๋ยวศึกดวลไร้สิ้นสุดมันจะหายไปแล้วนี่นานะครับ ก็สำหรับอาทิตย์นี้ก็เป็นวันนี้นะ เป็นวันแรกที่กระบองเหล็กเข้าอ่ะเดี๋ยว อันนี้เมื่อกี้เห็นผลไปแล้วใช่ไหมว่าผมได้รองแชมป์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกระบองเหล็กที่ผมปั้นกันสักนิดหนึ่งนะ ตอนนี้ก็คือร้อยเลเวลร้อยสิบห้านะครับ อันนี้สองดาวก็รออาวุธสามดาว อันนี้ก็จัดเต็มไปเลยหกดาวก็เพิ่มเลือดไว้หน่อยละกันนะครับ อันนี้ก็ผมยังใส่เป็นเซตป่าเถื่อนนะครับ เป็นเซตที่เอามาจากตัวโบลอสนะ ลองเอามาใส่ไว้ก่อน คิดว่ามันโจมตีเดี่ยวอะเนาะ มันก็น่าจะตีแรงขึ้นนะครับ ก็เป็นป่าเถื่อนโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ แต่ชิ้นนี้ไม่ไม่เปอร์เซ็นต์นะครับ การ buff ก็เป็นโบนัสต่อสู้สามแถวโจมตีแถวหนึ่งคีสามโจมตีสองนะครับ แล้วก็โจมสองอัตรา damage สองนะครับ แล้วก็มีเพิ่มจำนวนกระหน่ำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสริมที่เป้าหมายหลักนะ ก็จะทำให้ยิ่งแบบ มันแรงขึ้นนะ โดน damage เยอะขึ้นไปอีกนะครับสำหรับเซต นี้ทั้งหมดก็เอ่อโจมตีตอนนี้อยู่ที่ล้านสองนะครับ อัตราคีอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็โอเคนะ ก็พอใช้ได้พลังรวมอยู่ที่เก้าล้าน เดี๋ยวผมจะพาไปดูตั้งแต่ รอบแรกเลยแล้วกันนะครับ เอออยู่ไหนเขตศึกไร้สิ้นสุดใช่ไหม รอบสิบหกนะ ผมเจอกับคุณ วี เอ็น เอ็ม เอ็กซ์ บี บี นะ คุณ วี เอ็น เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยพลัง ยี่สิบสี่ ล้าน แล้วดูนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ผมพลัง หกสิบ ล้านกับ ยี่สิบสี่ ล้านเจอกันนะ แมตช์นี้เหมือนผมจะแบบ เกือบตุยอ่ะ นอกปะเดี๋ยวลองดูนะครับ มาก็เริ่มเปิดที่ผมก่อนนะ แต่ว่าผมปิด ulti ของโซนิกเอาไว้นะครับ ปิดตั้งแต่ตอนแข่งโซนละ เพราะว่าอยากให้ตัวอื่นออก skill ulti มากกว่านะ ผมรอบนี้ผมก็จัดมาเป็น ให้ด้วงกับกระบองเหล็กออก ulti นะครับ ด้วงต่อยไป สิบสอง ล้าน แล้วก็กระบองเหล็กได้ออกโจมตีแล้ว ไปครับ หก ล้าน แล้วก็ไล่ไปอีก หก ล้านกว่านะ อ่า แล้วก็โดนเอ่อด้วงเขาต่อยมานะครับ กระบองเหล็ก อ่ะ ด้วงผมต่อยคืนไปก่อน ป้าเขาให้ สิบสองล้านเก้าแสนนะครับ กระบองเหล็กฟื้นขึ้นมา แล้วก็ปั่นปั่น ปั่นไปอีก ระเบิด ระเบิดเปล่า ระเบิดอยู่แล้วล่ะ อ่า แล้วก็ด้วงเข้าไปสาม หน่อยหนึ่ง โอเค เด็กได้ออกอันติอยู่ครับ แล้วก็ไล่ต่อยไป หมาชิบะนะ ตอนนี้เด็กคือ ใกล้แล้วแหละ ผมว่าใกล้ใกล้ใกล้จะตก meta แล้วแหละนะ อืม ตอนนี้เพราะว่าตัวมันบาง ผมว่าตัวมันบางมาก แล้วก็ตอนนี้คือพอกระบองเข้ามาเนี่ย ด้วงโดน อันนี้ขนาดวันแรกนะ ด้วงโดนปั่นแบบ อื้อหือ คือมันแรงมากอะ อันนี้ขนาดอาวุธสามดาวยังไม่เข้าอะ ด้วงผมแบบ โอ้โห โดนกระบองเป็นกระดาษไปเลยอะ เออ นะครับ อ่ะ และในใน real time ก็โหดมากนะ ไอตัวกระบองเหล็กเนี่ย แต่ผมก็ยังงงๆกับการเดี๋ยวเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนอนเดี๋ยวปั่นอะไรอยู่อย่างนี้อยู่นะ ใน real time นะ มาครับ มา เอ่อ ปู่บอมผมก็อ่ะชนะแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมผมก็แบบตายไปหลายตัวมากเลยนะ ขนาดพลังห่างกันแบบเกินครึ่งอีกนะครับ ก็ยังแบบทำความเสียหายผมได้เยอะมากนะ คนนี้เขาเก่งจริงนะครับ แล้วก็รอบต่อไปรอบแบบทีมมาเจอคุณ อ่านว่าอะไรเนี่ย แรมเซ่สเหรอ เซ่เติม S เปล่า อ่านไม่ออกนะครับ เอ่อ อ่ะ มาดูกันครับ แมตช์นี้ สามสิบแปดล้านนะ ก็ยังแรมเซสเหรอ พยายามจะอ่านนะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็ใช้ยุงนะครับ แล้วก็ใช้เป็นกระบองเหล็กกับด้วงกับด้วงเหมือนกัน ในการเปิด ulti นะ มาครับ ด้วงผมต่อยไปก่อน ต่อยไปที่ยุงนะฮะ เรียบร้อยเปล่า ยังอยู่ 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 ยังติดไม่ย่อท้ออยู่ แล้วก็กระบองเหล็ก ปั่นไปที่ปู่บอม แล้วก็ไล่อีก เออ เด็กมีประโยชน์ตรงหมาชิบะเนี่ยแหละ เอาจริงนะครับ โห ไล่ปั่น แต่ว่าเรายังมีกิกกี้ของโบลอสรับ damage อยู่นะฮะ ต่อยไปหกล้านสามลงไปนอน เจอด้วงเขาต่อยมา แปดล้านหกยังได้อยู่ กิกกี้ยังรับได้อยู่ ด้วงเราต่อยไป สิบสองล้านเก้าแสน โห อ่ะ เด็กได้ออก ulti อยู่ครับ ยี่สิบสองล้าน อ่า โดนสะท้อน โอเค ยังยืนได้อยู่ แล้วก็มาชิบะออกไปตี โดนด้วงเขาสวนมาครับ หกล้านสอง ยืนไม่ไหวแล้ว อ่ะ ด้วงเขาโล่แตกแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว turn ต่อไปก็สร้างโล่ใหม่ โอเค มาโซนิก โจมตีธรรมดาไป แล้วก็ด้วงเข้าไปต่อย น่าจะแบกรับได้หรือเปล่ารอบนี้ เออ แบกรับได้ เนี่ยเวลาด้วง ถ้าเกิดสมมติว่าด้วงโดนช็อตเดียวแล้วมันจะตายอ่ะ มันจะแบกรับ อ่า กระบองเหล็กลุกขึ้นมา อื้อหือ รุนแรงนะเนี่ย แล้วก็ ulti มาครับ อ่ะโจมตีไปสวนกลับไปแปดล้านหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ อันนี้พาสพาสสิบสองด้วยเนี่ยเพิ่มเลือดเยอะแสดงว่าเพิ่มเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พาสสิบสองนะครับ โอเคต่อยไปอีก อ่ะหมุนมาผมหมุนเรื่องอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ชนะไป อ่ารอบแปดแล้วต่อไปรอบสี่รอบสี่เราเจอกับคุณคานฟาดนะฮะ เป็นคนสนิทของเราเองพลังหกสิบล้านกับห้าสิบเอ็ดล้านนะครับใช้ เหมือนกันเลย เป็นเหมือนเป็นร่าง <laughs> เหมือนเป็นร่างก๊อปปี้เลยดิดูดิยืนยืนแบบเหมือนกระจกอะทุกตำแหน่งเหมือนกันหมดนะฮะ ตัวเหมือนกันตำแหน่งเหมือนกันหมด โอเคแต่ว่าความเร็วจริงๆความเร็วเท่ากันด้วยนะแต่เผอิญผมอยู่สีฟ้าผมก็เลยจะได้เปิดก่อนรอบนี้นะครับ ไปสิบสองล้านเก้านะ กิกกี้ก็รับไว้อยู่ มากระบองเหล็กผมได้ปั่นแล้ว อ่ะกิกกี้แตกไปหนึ่งเป้า แตกเออโอเค โดนเขาสวนมาบ้างครับ สิบเอ็ดล้านสาม รุนแรงมากนะ แล้วก็ผมสวนไป สิบสามล้านนะฮะกิกกี้ยังรับได้อยู่แต่รอบนี้น่าจะไม่ได้แล้วกระบองปั่น อืม แล้วก็โดนซ้ำด้วยเด็กอีก ภาพ ระเบิดทั้งคู่นะฮะ โอเค อ่าเด็กได้ออกอันติยี่สิบห้าล้าน ยังเหลือปู่บอมอยู่ แต่ว่าด้วงก็สวนมาไม่น่ารอดนะดอกนี้ อ่ะเรียบร้อยเก้าล้านสี่ ไปครับหมาชิบะ โอเคแล้วก็โดนสวนดับแน่นอน เก้าล้านเก้านะฮะ อ่ะ โอเคเริ่ม turn ที่สองนะครับ ต่อยไปก่อน ป้าก็ให้สิบสองล้านเก้านะครับแล้วก็หมาชิบะต่อยไปอีก แล้วก็โอ้โหต่อที่กระบองเหล็กนะครับ เนี่ยกระบองเหล็กเนี่ย พอลามันเหลือด้วงตัวเดียวนะกระบองเหล็กมันย้ำแบบ ย้ำแรงมากอะตรงนี้แหละที่มันทำให้แบบฆ่าฆ่าด้วงได้อะ ป้าไปครับสิบสองล้านเก้า อ่าด้วงเขาก็ตื่นมาแล้ว เหลือสองตัวเหมือนกันเนี่ยมันจะย้ำอ่ะ เห็นไหมมันจะฆ่าด้วงได้เพราะมันได้ย้ำเนี่ยแหละ และที่สำคัญมันไม่โดนสะท้อนด้วยนะครับ passive มันอะแต่ว่าถ้าเกิดรู้สึกสี่ดาวมันจะเป็นหลัง turn สองใช่ป่ะถ้าเกิดห้าดาวเหลืองจะเป็นหลังหลัง turn หนึ่งแล้วก็ถ้าเกิด ถ้าเกิดห้าดาวม่วงก็คือไม่โดน damage bonus ไม่ก็คือไม่โดนสะท้อนตั้งแต่ turn แรกเลยตั้งแต่เปิดเกมมาเลย อันนั้นโหดมากนะ คือแบบเพื่อแก้ทางด้วงโดยเฉพาะเลยอะเพราะปั่นด้วงตายแล้วก็ไม่โดนสะท้อนด้วงด้วยนะฮะ โอเค มาครับ อืม อันนี้ turn เท่าไหร่ turn สาม ยังทนไหวอยู่นะฮะ แต่โชคดีด้วยแหละที่ผมได้แบบเปิดไวเลยแบบด้วงด้วงเลยได้ได้ได้ต่อยเขา อ่ะด้วงกลับชาติมาเกิดแล้วนะฮะตอนนี้ แล้วก็โดนปั่นมา อือหือ มา ด้วงต่อยด้วง เนี่ย เป็น meta ที่มันก็จะเหลืออยู่สองตัวเงี้ยแหละนะครับ ใครที่มีด้วง passive สองก็จะได้แบบมีบุญตาได้เห็นกันตอนยุคนี้แหละ เพราะว่าตั้งแต่เล่นด้วงมาเป็นเดือนเดือนกว่าๆเพิ่งได้เห็นได้ใช้ passive สองมัน ไม่ถึงสิบครั้งอะที่ได้เห็นอะได้เห็นได้ใช้ในทุกการแข่งขันเลยนะครับ โอเค ก็ถือว่าตึงมากนะ ต่อมารอบไหนเอ่ย รอบรองเจอกับคุณ Illuminati Illuminate เออนะครับ ไปครับ ดูให้ครบทุกแมตช์เลย สามสิบแปดล้านนะครับ เอ่อ ยังไม่ได้ใช้ อ่ะ คนนี้ใช้เป็นเกลวินนะ ยังไม่ได้ใช้เป็น กระบองเหล็ก เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เอ่อ กระบองเหล็กเราจะสามารถป้องกัน stun ได้ดีแค่ไหนนะฮะ <laughs> ใช่ไหม เพราะมันมี passive เอ่อ ช่วยแบบป้องกัน stun ด้วยใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เกลวินมันเก่งขึ้นแล้ว เพราะมันมีเอฟเฟกต์แทงไอเนี่ยทะลุ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ สเตเอ stun มันทะลุ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ไปครับ ปั่นไปครับ แปดล้าน อ่ะ ต่อยไปอีกหมาชิบะ ยังอยู่ มาครับด้วง ป้าบเขาให้ เจ็ดล้านเจ็ด แต่กิกกี้ยังรับได้อยู่ มาครับ เกลวิน อ่ะ ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงคิวเกลวิน สิบสามล้านไปครับ ป้าบมา สามตัวไปเลย กันได้เท่ากับนะฮะ <laughs> เออ โอเค โอเค ซึ้ง ก็โดนไปแล้วไอ้สามตัวนะฮะ แล้วแบบมัน มัน แล้วไอ้ตัวกระบองเหล็กโดนเองนี่คือแบบว่า เออ มันเสีย มันเสียฟอร์มตรงนี้แหละ กระบองเหล็กโดน stun เองนะครับ มาไม่เป็นไร ไปต่อฮะ ด้วงเข้าสวนมาครับ โอเค ไปแล้วโบลอสผม แล้วก็หมาชิบะก็ต่อยรัวๆเหมือนกันนะเนี่ย มาต่อที่ turn สองนะฮะ แต่ว่า เอ่อ อะไรนะ กระบองเหล็กโดน stun แต่ว่าด้วงยังได้อยู่ ด้วงยังได้ออกอยู่ อ่า โอเค ไปแล้วเกลวินนะครับ เพราะฉะนั้น turn นี้จะไม่ได้ stun เพิ่มละ ต่อยไปอีก โอเค ยังมีไม่ย่อท้ออยู่นะ อด อดออกเลย กระบองเหล็กอดออก skill แต่ยังมีกิกกี้อยู่นี่ แต่น่าจะเป็นกิกกี้แถวหลัง ไป สิบสามล้านครับ โอเค ต่อยด้วงไป ระเบิด กิกกี้ระเบิด โอเค โดนมาเจ็ดล้านเจ็ด ออก โจมตีธรรมดาไป ด้วง สิบสามล้าน อ่า ไปครับ กระบองเหล็กจะ อ๋อ เพิ่มเลือดมาแล้ว กระบองเหล็กจะ จะปิดได้เปล่า โอเค ปิดได้นะครับ ไปต่อที่รอบ รอบสุดท้ายนะ รอบชิงเราเจอกับคุณวิลาดนะครับ ที่มีพลังถึง หกสิบแปด ล้านนะ คือเกิน เกินปุยมุยอ่ะ หกสิบแปด ล้านอ่ะ นี่มันเซิร์ฟอะไรครับ นี่มันเซิร์ฟ สามร้อย จริงปุนี่ คือแบบว่าไปตีกับเซิร์ฟต้นๆได้เลยนะฮะ พลังเยอะขนาดนี้ ไปครับ ผมเปิดก่อนนะ ผมได้อยู่สีฟ้า ผมพลัง หกสิบ นะ ตอนนี้ห่างกันประมาณ แปด ล้าน แต่ว่าความแน่นต่างกันเยอะนะฮะ ต่างกันเยอะคือเขาว่าแน่นกว่านะครับ มาครับ โซนิกผมเปิดก่อน แล้วก็โซนิกเขาก็ไม่ออก ulti เหมือนกัน เห็นว่า เดี๋ยวนี้มันเป็น มันเป็นเทรนด์ใหม่นะ การโซนิกไม่ออก ulti เนี่ย เพราะว่ามัน ulti มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะ โซนิกอะ เปลืองลูกไฟนะครับ เพราะว่าตัว ulti ตัวที่ควรได้ออก skill มันเยอะจัดนะฮะ ก็ต้องปิด ulti โซนิกเอาไว้ ไปครับ ปั่นไปครับ ดอกนี้ไม่สะเทือนอะไรเลย <laughs> เนี่ย แต่ว่าคุณวีลาเนี่ย เขาใช้เด็กออก โอ้โห เขาไม่เอาด้วง ไม่เอา ไม่เอาด้วงออก ulti นะ เขาใช้เป็นกระบองเหล็กกับเด็ก แล้วเด็กเนี่ย มัน มันผลาญ กิกกี้ลงได้ดีมากนะฮะ จริง แล้วผมเด็กผม ผมอุตส่าห์ปิดโซนิก ulti กะว่าเด็กเนี่ยจะได้ออก แต่ว่ายังไงฮะ ไปแล้วครับ ไปหวันแล้วฮะ เด็กผมไม่ได้ออกเลย ถ้าเกิดได้ออกเนี่ย ก็จะแบบ จะได้แบบทำให้กีกี้เขาหายไป ผมจะได้มีโอกาสตีเข้ามากขึ้นนะ แต่ว่าก็นั่นแหละนะ ความแน่นความโจมตีแรงมันแบบต่างกันเยอะนะฮะ ไปเขายังหกอยู่เลยนะ ยังเหลือหกตัวแบบใสๆโล่ใสๆอยู่เลยนะฮะ ตอนนี้ด้วงผมก็โดนยำเละนะครับ มา เทิร์นที่สอง ด้วงผมได้เปิดก่อน ไปที่บอมนะฮะ แล้วผมนะ ไอตัวกระบองเหล็กก็ ulti เต็มหน้าด้วงอ่ะ อ่ะ ไม่สะท้อนแบบทีมผมแหกหมดอ่ะ นอกปะเนี่ยเดี๋ยวก็ ulti โดนด้วงเข้าไปเต็มๆ เนี่ยเป็นสาเหตุของการที่ทีมผมแหกหมดเลยนะฮะ <laughs> โอเค มาครับ โดนตีบ้าง อือหือ รุนแรงว่ะ มาไล่ตี ป้าเขาให้แปดล้าน อ่ะ นอนลงไปนอน คือเดือนที่แล้วมันเป็นยุคด้วงตีกันใช่ไหม ยุคเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอถึงแบบขนาดนั้นเลย กระบองเหล็กปั่นตายหมดนะ มาครับ เริ่ม turn ที่เท่าไหร่ turn ที่สามแล้ว นะฮะด้วงผมก็จะได้เปิดไปก่อนนะ อ๋อโอเคชิบะเพิ่มเลือดไปก่อน เข้าเปล่าโอเคเข้าเรียบร้อยเหลือกระบองเหล็กกับด้วงนะฮะ ตื่นขึ้นมาปั่น แล้วก็ปั่นไปอีก ป้าบ อืม แล้วก็กับโอ้โหแล้วก็เพิ่มเลือดกระบองเหล็กเขาปั่นมา โอ้โหปั่นแรงจริง มันอะไรขนาดนั้น <laughs> แบบโหดมากนะฮะ โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วด้วงผมไปแล้ว โล่แตกไปแล้วอ่ะ ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาปั่นหน่อย แต่ก็โดนด้วงอันติไป นี่แหละมันเสียตรงนี้แหละเพราะมันแล้วก็ตายแล้วก็เกิดแล้วก็ตายแล้วก็เกิดอีก ปั่นเข้าไปครับ อ่ะด้วงด้วงกลับชาติมาเกิดแล้ว แต่ก็ไม่น่าจะช่วยอะไรได้มากนะ โอเค นี่นะ ด้วงต่อยไปครับสิบสามล้าน แล้วก็ยังไงโดน <laughs> โดนสะดอนตาย โอเค เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไปฮะก็เป็นผมที่แพ้ไปนะครับใน สัปดาห์นี้สำหรับกระบองเหล็กวันแรกนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิป เอ่อข้ามเซิร์ฟวันแรกนะตอนนี้ก็จะตีสามครึ่งแล้วก็ถือว่ามาอัดทันอยู่แล้วก็เดี๋ยวอัดเสร็จแล้วก็จะไปดูอนิเมะต่อแล้วนะครับตอนนี้อนิเมะมีตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตอนน่ะผมตอนนี้ผมดูไปได้หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วอะน่าจะอีกหลายวันอยู่กว่าจะดูเสร็จนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือแบบไม่ตอบกลุ่มไม่อะไรคือดูอนิเมะอย่างเดียวนะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบดู คลิปแบบนี้ชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ
Taste of your own medicine.
Hey girl, bring it back, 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 bring it back, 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 back.